มาว่ากันด้วยหลังเกมไทยลีกนะครับสุดสัปดาห์นี้นะครับประจำวันอาทิตย์นะครับคู่แรกสุโขทัยกับ
ครับ
SCG เมืองทองนะครับสุโขทัยเจ้าถิ่นนะครับไม่มีแต้มในเกมนัดนี้นะฮะโดน
อือฮึ
SCG เมืองทองเอาชนะไป3-2ในช่วงทดเจ็บเลย
ใช่ครับต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยสุโขทัยโชคร้ายเองนะครับทั้งที่มีโอกาสมีแต้มเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็มีลุ้นถึง3แต้มเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าได้จุดโทษ
ครับ ครับ
ตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยนะครับแต่ไปพลาดยิงไม่เข้าแล้วไปเสีย2ประตูเหมือนจะจบเกมแล้ว
ครับ
แต่ยังกลับมาได้ด้วยการตีเสมอ2-2แล้วก็ได้ลูกจุดโทษลูกที่2นะครับตีเสมอได้
ครับ
เกมเหมือนจะมีแต้มแล้วนะครับแต่ไปเปิดแลกในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ แต่การเปิดแลกดันเปลี่ยนผู้เล่นต่างชาติออกเอา NG ว่าออกแล้วก็ส่งผู้เล่นไทยลงมาทำให้ไม่สามารถทดแทนได้นะครับทำให้ต้องตกเป็นฝ่ายตั้งรับแล้วก็สู้ความเฉียบคมของผู้เล่นที่มีคุณภาพสูงกว่าอย่างเมืองทองไม่ได้ทำให้แพ้ไปในเกมนี้
ครับการชนะของ SCG เมืองทองก็ทำให้พวกเขาขยับไปอยู่อันดับที่ 3 ด้วยในโควต้า
ครับ
ที่อาจจะได้ไปเล่น AFC Champions League รอบคัดเลือกขณะที่สุโขทัยนะฮะมีแต้มนำชัยนาทฮอร์นบิลที่เป็นโซนตกชั้น
อือฮึ ครับ
อยู่ 1 คะแนนนะครับก็เชื่อเหลือเกินว่าคงจะต้องลุ้นกันจนถึงนัดสุดท้าย
ใช่ครับ
ว่าใครจะรอดหรือไม่รอดนะครับในฤดูกาลนี้ครับ
อือฮึ ครับ